เรื่องวุ่นๆวัยรุ่นโอลิมปิก โดยเป็นบอลนะครับระหว่างอาร์เจนตินาปะทะกับโมร็อกโกนะครับซึ่งเกิดเหตุการณ์นะครับที่เรียกได้ว่าสุดกาวสุดๆเลย เกิดเหตุการณ์พลิกกันไปพลิกกันมานะครับและก็เกิดดราม่าหนักเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทดบ้าบอคอแตก สิบห้า นาทีหรือนะครับบอลต้องงดไป สอง ชั่วโมงนะครับโดยคนที่ดูในตอนนั้นคิดว่ามันจบลงแล้วด้วยซ้ำนะครับอ่ะเพิ่งรู้นี่หว่าว่ามันงดและผลผู้แพ้ชนะนั้นนะครับที่ออกมานะครับไม่เป็นไปตามคาดสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล แล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับผู้รักนะครับในฟุตบอลทั้งหลายเลย เรื่องราวนี้นะครับบอกเลยแหละครับว่าเป็นเรื่องราวสุดดราม่านะครับพลิกกันไปพลิกกันมานะครับและก็ค่อนข้างแปลกเลยด้วยซ้ำโดยจะเป็นฟุตบอลโอลิมปิกนะครับโดยแน่นอนว่าโอลิมปิกนั้นเนี่ยจะเป็นฟุตบอลนะครับที่จะมีการจำกัดอายุจึงทำให้ก็จะมีนะครับเป็นเหล่าวัยรุ่นนี่แหละที่ลงไปเล่นนะครับแล้วก็จะมีโควต้านะครับอายุเกินนะครับสามคน ซึ่งแน่นอนนะครับว่าจะเป็นการชิงชัยกันนะครับเพื่อจะไปคว้าเหรียญทองโอลิมปิกนะครับซึ่งมันมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายเลยนะในแมตช์นี้คือแมตช์นี้เนี่ยเป็นแมตช์คู่อาร์เจนตินาปะทะนะครับกับโมร็อกโกนะครับโดยผลนั้นค่อนข้างพลิกล็อกพอควรเลยนะครับเพราะว่าโมร็อกโกนั้นเป็นฝ่ายที่นำอาร์เจนตินาไป สอง ประตูต่อหนึ่งและประเด็นที่มันสำคัญเลยก็คือนะครับในเกมเนี่ยมันก็จะมีบาดเจ็บนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าบาดเจ็บนานมากมายอะไร แต่ปรากฏว่ามีการทดเวลาถึง สิบห้า นาทีนะครับย้ำนะครับว่าทดเวลา สิบห้า นาที ซึ่งมันก็เกิดดราม่ากันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับว่าทดบ้าทดบออะไรนะครับแฟนโมร็อกโกก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่เพราะว่ามันทดนานเกินไปนะครับเหมือนกับว่านะครับไปเข้าข้างฝั่งอาร์เจนตินาหรือเปล่าเลยทำให้เวลาก็ผ่านไปนะครับนาทีที่สิบแล้วสิบสามแล้วสิบห้าแล้วมันก็ยังไม่เป่าลงสักทีนะครับให้หมดเวลานะครับจนกระทั่งนะครับไปนาทีที่สิบหกในการต่อเวลาจนเกิดการตีเสมอขึ้นนะครับของอาร์เจนตินานะครับและปรากฏว่ากรรมการนั้นก็เป่านกหวีดดังปี๊ดนะครับไอเราคนดูก็คิดว่าแปลกดีนะเนี่ยทดสิบห้านาทีว่าแย่แล้วนี่ล่อไปสิบหกนาทีนะครับแล้วก็มาเป่าจบเกมซึ่งเราก็คิดว่าโอเคจบแล้วนะครับแต่ปรากฏว่านะครับฟุตบอลยังไม่จบนะคือกรรมการที่เป่านั้นเป่าเพราะว่าต้องการเคลียร์แฟนบอลนะครับไปออกจากนอกสนามเพราะว่าแฟนบอลโมร็อกโกนั้นค่อนข้างไม่พอใจเลยนะครับว่าทำไมกันนะครับถึงปล่อยเวลาให้มันร่วงเลยไปขนาดนี้นะครับก็คือทดเกินสิบห้านาทีนะครับทดสิบห้านาทีก็ว่าแย่แล้วจึงทำให้แฟนบอลก็ลงมาในสนามนะครับไอเราที่ดูผ่านจอก็นึกว่าอ้าวก็จบแล้วนะครับฟุตบอลจบแล้วก็คือยังไม่จบนะครับและต้องรอถึงสองชั่วโมงเลยนะครับกว่าจะกลับมาแข่งใหม่ได้นะครับแต่มันมีอะไรที่พลิกไปมากกว่านั้นเป็นเพราะว่าประตูนะครับที่นักเตะอาร์เจนตินานะครับอย่างคริสเตียนเมดิน่านั้นยิงได้นะครับปรากฏว่า วี เอ อาร์ เช็คว่าเป็นลูกล้ำหน้าซะก่อนเลยทำให้นะครับอ้าวตอนแรกก็เสมอไป สองสอง ใช่ไหมก็เลยสกอร์กลับมากลายเป็นอาร์เจนตินานั้นเป็นฝ่ายที่ตามหลังอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะครับและก็เลยนะครับไอ้พักไปสองชั่วโมงก็เลยต้องกลับมาแข่งใหม่โดยที่เคลียร์แฟนบอลออกไปแล้วนะครับกับเวลาที่เหลือนะครับที่บวกเพิ่มไปอีกนะสามนาทีแฟนบอลก็งงไปอีกเลยครับอ้าวแล้วจะมาบวกอะไรเพิ่มอีกนะครับซึ่งปรากฏว่าสามนาทีสุดท้ายนั้นก็ไม่สำเร็จนะครับอาร์เจนตินานั้นไม่สามารถตามตีเสมอได้จึงเป็นที่มาที่ไปนะครับของเหตุการณ์วุ่นๆนะครับวัยรุ่นโอลิมปิกเลยนะครับที่มีการทะเลาะกันคิดดูแล้วกันนะครับว่าถ้าเกมนี้ไม่มี วี เอ อาร์ นะครับแล้วก็ไปย้อนหลัง replay กันดูนะครับแฟนบอลจะเดือดมากแค่ไหน นี่ยังดีนะครับมี วี อาร์ ในการช่วยเอาไว้นะครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับและทุกคนนั้นได้ดูบอลคู่นี้กันหรือเปล่านะครับรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับรู้สึกว่าเอ้ยมันแบบเป็นธรรมหรือไม่หรือนะครับมันมีเหตุการณ์อะไรที่มันแปลกๆแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมนะครับหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกดติดตามผมได้เลยทุกช่องทางทุกแอปนะครับฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ